เสียงดนตรีเปิดคลิปเบาๆกล้องแพนผ่านโชว์รูมสุดหรูที่เต็มไปด้วยแสงไฟสะท้อนเงาเงาวับของรถขุดคันยักษ์สีเขียวสด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมความยิ่งใหญ่ของรถขุดรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ระดับโลก Volvo นี่คือ Volvo EC200D ปี 2026 รถขุดขนาดกลางที่รวมเอาความแข็งแกร่ง ความประหยัดและดีไซน์ที่หรูหราไว้ในคันเดียว เมื่อกล้องค่อยๆหมุนเข้ามาที่ด้านหน้าตัวถังสีเขียวสะท้อนแสงดูโดดเด่นราวกับอัญมณี โลโก้ Volvo บนบูมด้านหน้าเปล่งประกายภายใต้แสงไฟโชว์รูม ทุกเส้นสายของตัวเครื่องถูกออกแบบอย่างประณีต เผยให้เห็นถึงความพิถีพิถันในทุกดีเทลของวิศวกรรมสวีเดนแท้ๆ กล้องค่อยๆเคลื่อนไปด้านข้างเผยให้เห็นรางตีนตะขาบโลหะที่แข็งแรง ระบบไฮดรอลิกขนาดใหญ่และบูมที่ขยับได้อย่างนุ่มนวลความสวยงามของเครื่องจักรกลหนักแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราได้เห็นบ่อยนัก โดยเฉพาะในโชว์รูมหรูแบบนี้ในประเทศไทย เมื่อกล้องหมุนมาทางด้านหลังเราจะเห็นน้ำหนักถ่วงขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Volvo สีเงินเด่นชัดทุกมุมโค้งสะท้อนแสงอย่างงดงาม ราวกับงานศิลปะบนโลหะความสมดุลขององค์การออกแบบทำให้ EC200D ดูทั้งบึกบึนและหรูหราในเวลาเดียวกัน ภาพจากมุมสูงเผยให้เห็นตัวรถทั้งคัน สีเขียวเมทัลลิกสะท้อนกับพื้นเงาในโชว์รูม แสงไฟตกกระทบจนดูคล้ายภาพในหนังระดับฮอลลีวูด เสียงเครื่องยนต์เบาๆดังก้องในพื้นหลังให้ความรู้สึกถึงพลังและความมั่นใจ ภายในห้องโดยสารของ EC200D ออกแบบให้ทันสมัยและสะดวกสบายสำหรับผู้ควบคุม แผงควบคุมดิจิทัลจอสีเต็มรูปแบบ เบาะนั่งปรับระดับได้ตามสรีระมุมมองจากกระจกบานใหญ่ให้ทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยม ระบบปรับอากาศและเสียงรบกวนต่ำช่วยให้การทำงานยาวนานทั้งวันไม่เหนื่อยล้า Volvo EC200D ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ทรงพลังและประหยัดน้ำมันกว่าเดิม 15% ระบบไฮดรอลิกใหม่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการยกและขุดได้ดียิ่งขึ้น รองรับงานหนักทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นไซต์ก่อสร้างในกรุงเทพมหานคร งานเหมืองในชลบุรีหรือโครงการถนนในเชียงใหม่ การออกแบบของ Volvo ไม่ได้มุ่งแค่เรื่องพลังเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม รถขุดคันนี้ปล่อยควันน้อยลงกว่าเดิม และใช้เทคโนโลยีลดเสียงรบกวนที่เหมาะกับงานในเขตเมืองมากขึ้น ทีมวิศวกรของ Volvo ได้พัฒนาให้ EC200D รุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์ทั้งผู้ควบคุมและเจ้าของโครงการ ตัวเครื่องมีระบบตรวจสอบอัตโนมัติผ่านจอแสดงผล ช่วยบอกสถานะของเครื่องยนต์การใช้พลังงานและเตือนเมื่อถึงรอบการบำรุงรักษา สำหรับการบำรุงรักษาก็ทำได้ง่ายมาก จุดเช็คต่างๆ ถูกจัดไว้ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้สะดวก ระบบหล่อลื่นอัตโนมัติช่วยยืดอายุการใช้งาน ลดต้นทุนในระยะยาวเหมาะกับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างและเหมืองแร่ที่ต้องใช้เครื่องจักรอย่างต่อเนื่อง กล้องเปลี่ยนมุมอีกครั้งขณะที่ไฟในโชว์รูมสะท้อนเงาของรถขุดที่กำลังหมุนบูมอย่างช้าๆ เสียงเครื่องยนต์คำรามเบาๆผสมกับแสงสีเขียวมรกตทำให้ภาพนี้ดูทรงพลังและหรูหราในเวลาเดียวกัน Volvo EC200D ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่คือ เพื่อนคู่ใจของคนทำงานหนัก ไม่ว่าคุณจะขุดตักหรือยก มันพร้อมทำงานด้วยความเสถียรและความแม่นยำระดับสูงสุด CarCrafted นำเสนอภาพเหล่านี้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงความงามของเทคโนโลยีเครื่องจักรกลหนักในอีกมุมหนึ่ง มันไม่ใช่เพียงเครื่องมือทำงาน แต่มันคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความแข็งแรงและความภาคภูมิใจของผู้สร้างโลกใบนี้ ตอนนี้กล้องซูมเข้าไปที่โลโก้ Volvo อีกครั้งเสียงผู้บรรยายพูดขึ้นว่า Volvo EC200D พลังแห่งอนาคตที่คุณสัมผัสได้ในวันนี้ หากคุณชื่นชอบรถขุดรุ่นนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted ของเรา เรายังมีรีวิวเครื่องจักรรุ่นใหม่จากทั่วโลก ทั้ง Volvo Hitachi Kobelco SANY และอีกมากมาย ฝากคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากให้เรานำรถรุ่นไหนมารีวิวในตอนต่อไป และถ้าคุณคือคนรักเครื่องจักรรถขุดรถแทรกเตอร์หรือรถก่อสร้างทุกรูปแบบ ช่องนี้คือบ้านของคุณครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า CarCrafted เสียงของเครื่องยนต์และศิลปะของพลัง เสียงดนตรีค่อยๆ จางลงขณะที่ภาพสุดท้ายคือ Volvo EC200D สีเขียวเงาส่องประกายอยู่กลางโชว์รูมราวกับอสูรเหล็กที่พร้อมออกไปสร้างตำนานใหม่ในปี 2026